ออกทุกคันนะครับออกทุกคันนะครับ แล้วรูปจะสวยงามตระการตา สวัสดีครับวันนี้อยู่ท็อป Doctor Auto นะครับวันนี้ก็พามาชมทริปของกลุ่ม StreetKings นะครับวันนี้เราจะลงใต้กันนะครับวันนี้จะเป็นทริปที่เราจะเดินทางไปสุราษฎร์นะครับสมุยนะครับแล้วก็เกาะพะงันนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็วันนี้ก็ถึงอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์นะครับเดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินทางไปเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศรถที่เราพากันมานะครับเราจะมากันทั้งหมดตอนนี้เดือนทีมนี้จะมีมาสักสามสิบคันนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มแรกก็คือสิบกว่าคันจะมีกลุ่มที่ขับจากกรุงเทพลงมาด้วยนะครับรวมแล้วมาสักสามสิบกว่าคันนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศวันแรกกันก่อนครับว่าวันนี้เราจะเดินทางด้วยรถอะไรบ้างแล้วไปกันยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
My little safe haven of conversation.
ตอนนี้เราถึงเชี่ยวหลานแล้วนะครับก็ตอนนี้มาถ่ายภาพบนสันเขื่อนนะครับสวยมากครับมีข้างหลังมีหมอกอยู่บนภูเขาเห็น background เป็นเขื่อนกับรถซุปเปอร์คาร์นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้มาถ่ายกันส่วนหนึ่งนะครับเพราะบางส่วนไปกินข้าวแล้วนะครับแต่เรา แวะมา ถ่ายรูปครับ
If only through pictures and memes.
สวยงามครับ
Years together run deep in the glow of our screens. It's a party inside. Sometimes you need solutions and sometimes it's just a vibe. In group chat therapy. I, I think I need group chat therapy.
วันนี้ก็อยู่กับวันที่สองแล้วนะครับเมื่อเช้าเราออกจากเขื่อนเชี่ยวหลานมานะครับก็เรือทั้งหมดซุปเปอร์คาร์มันเกือบสี่สิบคันนะครับข้ามไปเกาะสมุยนะครับเราเหมาเรือซีทานเฟอร์รี่นะครับตอนนี้ก็เรามาจอดเรียงพร้อมขึ้นเรือนะครับเราจะขึ้นเรือรอบประมาณบ่ายสามโมงนะครับปีนี้ก็ปีที่สองนะครับเราเคยมากับ StreetKings รอบแรกที่เกาะสมุยเมื่อสักปีสองพันยี่สิบสามนะครับอันนี้ก็ปีสองพันยี่สิบห้านะครับเราก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นตอนช่วงห้าโมงเรามีกิจกรรมที่หาดซันเซ็ตนะครับก็จะมีกิจกรรมกับชาวบ้านนะครับกับทททนะครับกับเทศบาลสมุยนะครับเราไปเพื่อส่วนหนึ่งก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดด้วยนะครับก็คือทำให้มีนักท่องเที่ยวมาดูรถมากขึ้นมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูบรรยากาศรถแล้วก็เดี๋ยวดูบนเรืออีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราโหลดรถลงเรือนะครับก็จะเห็นว่ารถเนี่ยเริ่มไหลลงเรือมาเรื่อยๆนะครับข้างในก็จะเห็นว่ามีแล้วมาสักแปดเก้าคันสิบคันแล้วนะครับเดี๋ยวลองหันไปดูข้างในก็ได้ครับ
I know what to do, got me feeling nostalgic. Ancestors sending clues, I'm sending gratitude back.
ตอนนี้ ก็อยู่บนเรือซีทานเฟอร์รี่นะครับเรากำลังจะเดินทางข้ามไปสมุยนะครับเดี๋ยวมาดูรถตัวเด็ดๆกันวันนี้นะที่เราเจอกันบนเรือคันนี้นะครับก็จะมีตัวเด็ดตัวแรกเลยคือ เอส วี เจ นะครับเป็น หกสิบสาม นะครับเป็น เอส วี เจ หนึ่งในไม่กี่คันในเมืองไทยนะครับแล้วก็มีหลายคันที่เป็น Porsche เก้าเก้าสอง นะครับรวมถึงมี Ferrari เอฟ สี่แปดแปด นะครับมี เอฟ แปด นะครับทั้ง Spider แล้วก็ไม่ Spider นะครับและยังมีตัวพิเศษก็คือ สี่แปด Pista นะครับเป็นตัว lightweight ซึ่งหาได้น้อยคันในเมืองไทยครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับเดี๋ยวเดินตามมาครับ อันนี้ก็จะเห็นฝูงของ เก้าเก้าสอง นะครับเป็น Carrera นะครับหลายคันมาก Cabriolet ก็มีนะครับนี่เป็น Rolls Royce นะครับเป็น Ghost กับ Phantom นะครับ
I'm like a caterpillar
สองคันนี้ก็จะมีมูลค่าน่าจะเริ่มร่วมสัก ห้าหกสิบล้านแล้วนะครับ
other side. And
ก็มี สี่ห้าแปด Spider นะครับมี เอฟ แปด นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ สี่แปด Spider นะครับ มาจากภาคเหนือทั้งคู่นะครับเป็นรถจากทางกลุ่มน้องซูเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวพิเศษเลยที่เมื่อกี้บอกก็คือเป็น สี่แปดแปด Pista นะครับตัวนี้ก็เป็นร้อยคันร้อยคันในเมืองไทยเป็นตัว lightweight ของ สี่แปดแปด นะครับราคาก็ค่อนข้างแข็งสามสิบกว่าล้านนะครับ ทั้งหมดทั้งเรือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีสักสามร้อยล้านได้นะครับเพราะรถก็หลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นมูลค่าหลายก็สิบล้านสิบล้านขึ้นทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวพามาดูเพิ่มเติมนะครับก็จะมีข้างหลังมีอูรุสอีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็มีเก้าเก้าสองตรงนี้รวมถึงก็มี Aventador นะครับอันนี้เป็นของพี่ปิ่นนะครับใครรู้จักก็เป็นพี่ปิ่นเป็นเจ้าแม่สมุยนะครับก็เป็นหนึ่งในกลุ่ม Street King แล้วก็มาเที่ยวกับเราในรอบนี้ด้วยนะครับ
So thankful I'm alive. This jungle I survive. I'm on a natural high, just like the east side rise. My ass is sunny side. It's up to you to decide. Get on my level, tell the devil go somewhere and hide. It's a whole world outside. Sun in my eye, girl in my ride. Head in the sky, we gon' make it if we try. The truth's never lie. Like wings we can fly. With you by my side.
ตอนนี้ก็ถึง Sunset Beach แล้วนะครับ เราพารถของกลุ่ม Street King มาจอดร่วมงานกับทททนะครับนี่ก็จอดกันตรงหน้าหาดเลยนะครับ เป็นที่จัดงานนะครับ เดี๋ยวไปดูงานกันครับ งานนี้ก็เป็นงานที่เราจัดกับเทศบาลสมุยนะครับ ก็จะมีชาวบ้านมาต้อนรับนะครับ มีกิจกรรมต่างๆนะครับ เราได้สิทธิ์จอดที่ Sunset Beach เลยนะครับ ก็คือริมหาดเลยนะครับ หาดนี้ก็จะเป็นหาดที่ขึ้นชื่อเรื่องของเอ่อเรียกว่าพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดในสมุยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูงานกันครับ
But now I do anything
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Yes, it's a new situation, triggered by physical
พี่อันสวัสดีครับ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 
So many feels in circulation, and the past is history now. And I believe I was made for you, you were meant for me.
วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ เราพาสมาชิกมาที่ปางช้างนะครับ เป็น Elephant Kingdom นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นเป็นปางช้างแบบสมัยใหม่นะครับ ก็ concern เรื่องช้างนะครับ ดูแลช้างนะครับ ก็มาป้อนอาหารนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้ก็มีการขยำอาหารให้อาหารเสริมของช้างนะครับ แต่นี่ก็เป็นอาหารหลักก็คือจะเป็นอ้อยกับกับหญ้านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ การทำอาหารให้ช้างแล้วก็การให้อาหารช้างกันที่ Elephant Kingdom นะครับ เดี๋ยวติดตามมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศ แล้วก็ดูว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เราขยำอาหารช้างนะครับ เตรียมไปป้อนช้างนะครับ อันนี้เป็นการขยำแบบออร์แกนิกนะครับ อาหารทุกอย่างเป็นอาหารที่ทำมาเพื่อช้างโดยเฉพาะนะครับ
ก็จะส่วนผสมที่ว่าเป็นอาหารเสริมให้กับช้างครับเพราะว่าช้างต้องการอาหารหลักเยอะมากต่อวันครับเราเลยมีอาหารเสริมนี้มาให้เป็นวิตามินเสริมก็จะมีลำมีพวกกล้วยสุกนะครับแล้วก็มะขามเปียกเกลือฟักทองครับแต่ว่าจริงๆเราสามารถใส่สารอาหารได้เกือบจะทุกชนิดผักต่างๆเลยครับแต่ว่าเป็นส่วนผสมแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับอาหารเสริมพวกนี้เราจะไม่สามารถใส่ได้เยอะเลยเพราะว่าเราต้องมีหมอครับมาควบคุมให้เพราะโดยภาพช้างเราว่าช้างเราอ้วนแค่ไหนผอมแค่ไหนแต่ต้องการจำนวนเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีคนมา
อ่า ครับ นี่ช้างกินวันละกี่รอบครับ
ช้างกินอาหารเสริมเนี่ยครับเราก็ให้อยู่ประมาณช้างจริงๆแล้วอาหารที่ต้องกินอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวครับแต่ตัวเนี้ยเราเสริมให้แค่ก็คือเฉลี่ยแล้วครับตัวละประมาณสักยี่สิบถาดต่อวัน
ครับ อ๋อโอเค
ต่อตัวถ้าอันนี้คือที่เราให้ได้แต่ว่าถ้าเยอะกว่านั้นก็เราก็ลดหลั่นพอชั่นลงไปครับ
ครับ อ๋อโอเคครับครับโอเคครับโอ้ยโอ้ยแย่งกันได้ไงอ่ะมาไหมอ่ะเอาโอเคว้าวโอ้เพียบเลยอ่ะเฮีย
อ่าครับ
<laughs> เยอะเลยอ่ะเยอะเลยอ่ะอันนี้เราก็พาเข้ามาใกล้ชิดกับช้างเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นก็จะเป็นช้างประมาณสักน่าจะมีสักสิบกว่าเชือกนะครับ อยู่ที่นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่เราก็พาเข้ามาใกล้ชิดเลยนะครับ สามารถจับเล่นกับช้างได้นะครับ ที่นี่นี่ก็ช้างครบโหลเลยนะครับสิบสองเชือกนะครับ แล้วก็เชื่องมากเลยนะครับ
อย่าลงไปใต้ช้างลอดท้องอะไรไม่ต้องเนาะนะเรายืนแค่ข้างหน้า
เราท้องช้าง
แล้วก็ช้างสามารถจับได้ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ระวังเท้าใช่ระวังเท้าเวลายืนข้างๆช้างเนาะ
Yeah.
Shawty, don't move that way. Don't move that way. Don't move that way.
โอเคครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับก็ช่วงเย็นเราพามาทานข้าวที่ Fisherman Village นะครับก็พารถซูเปอร์คาร์ประมาณเกือบ สี่สิบ คันนะครับมาจอดโชว์ที่ Fisherman Village เป็นถนนปิดนะครับอันนี้ปิดถนนเพื่อรถซูเปอร์คาร์ของเราเลยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศการจอดรถของเรานะครับก็จอดอยู่ตรงกลางถนนของ Fisherman นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินไปทานข้าวกันแล้วก็มีงานเลี้ยงเย็นนะครับวันนี้นะครับตอนนี้ก็เราเป็นปลายแถวนะครับเดี๋ยวเดินไปก็จะเห็นรถทุกคันไปเรื่อยๆนะครับ
That we're facing our habit.
เมื่อรถกับประชาชนมาร่วมกันนะครับอันนี้เราปล่อยให้คนเดินอย่างใกล้ชิดนะครับเราไม่มีอะไรมากั้นเลยนะครับก็คือรถกับคนอยู่ใกล้กันนะครับถ่ายรูปได้นะครับสัมผัสรถได้นะครับตอนนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับเราก็มาเดินดูรถที่จอดกันเรียงรายนะครับสวยงามนะครับ Ferrari Porsche นะครับรถก็เยอะคนก็เยอะนะครับมีชาวต่างชาตินะครับ รวมถึงคนไทยคนสมุยนะครับก็ให้ความสนใจในกิจกรรมนี้นะครับเด็กๆมาถ่ายรูปนะครับ หนึ่งก็เป็นการเติมความฝันให้เด็กด้วยบางคนก็ไม่เคยเห็นรถแบบนี้ที่สมุยเลยนะครับ
Shawty, don't move that way. Don't move that way. Don't move that way. What are we doing? Yeah. I could've sworn I had a bad one. We ain't talking shoulda, coulda, would one. Life ain't the same since the marriage. Parking all my horses in a carriage. Now this life that we're making now a habit. Won't leave you lonely or abandoned. Told you everything but what we have.
ตอนนี้ก็ถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางจากสมุยนะครับข้ามเรือซีทานกลับมาที่สนามบินสุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันกลับของเราแล้วนะครับ ก็ใช้ตั้งแต่เช้านะครับ ออกจากทางอาร์คบาร์ที่สมุยนะครับ ตั้งแต่ประมาณสักช่วง สิบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ข้ามเรือมาถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เจอฝนตลอดทางตอนนี้ก็กลับมาถึงสนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ ทริปนี้ก็ สี่ วัน สาม คืนนะครับ สมาชิกได้พักผ่อนนะครับ ได้ท่องเที่ยวนะครับ ได้กินอาหารอร่อยๆของภาคภาคใต้นะครับรวมถึงได้ท่องเที่ยวในคืน Full Moon Party ที่พะงันด้วยนะครับงั้นก็ฝากติดตามกลุ่ม StreetKings นะครับ เราจะมีทริปนี้เรื่อยๆนะครับ ตั้งทริป one day trip หรือทริปที่เป็นค้างคืนแบบนี้นะครับตลอดปีนะครับรวมถึงใครอยากจะร่วมกลุ่มก็ติดต่อได้นะครับเพราะเราก็รับสมาชิกเป็นรายปีนะครับก็มาร่วมกิจกรรมกันได้ใครขับซุปเปอร์คาร์แล้วเหงาขับคนเดียวนะครับอยากมีเพื่อนขับมาจอยกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตาม Doctor Auto ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ช่องนี้ครับ Doctor Auto Performance นะครับก็ยังมี ไลน์ Official นะครับ at Doctor Auto นะครับติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเป็นการบริการ service ต่างๆหรือทางไหนกับซุปเปอร์คาร์ก็ถามได้นะครับก็จะมีช่องทางออนไลน์เพิ่มเติมคือ ไอ จี Facebook ด้วยนะครับงั้นฝากติดตาม Doctor Auto ด้วยนะครับขอบคุณครับ
What are we doing? Yeah. Shawty, don't move that way. Don't move that way. Don't move.